สวัสดีครับเว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้รอบที่4เป็นครั้งแรก ตั้งแต่ทายทำรายการมาบ่เคยทายรายการมื้อละ4เทื่อจักเทื่อหนึ่งเลย มีมื้อนี้ละที่ทายทำรายการ4ครั้ง ตรงกับวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาสถานที่ถ่ายทำรายการสวนบักนาวแป้นเกรียงไกรสวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่า เมดมือนี้ได้งานและได้งานชิ้นนี้แหละชิ้นสำคัญมื้อนี้ก็คือการสร้างบ้านให้บักนาว ผมคือจะเป็นพี่บ้าผู้เดียว ที่สร้างบ้านให้บักนาว ผมใส่คำว่าบ้านใส่คำว่าคฤหาสน์คันแม่นสร้างคอกปกติเขาก็สร้างคอกธรรมดา คือคอกกันที่ป้องกันบ่ให้กิ่งฉีกหัก หรือว่าป้องกันการโค่นล้ม แต่ว่าอันนี้สร้างถือว่าสร้างเป็นคฤหาสน์ ลงทุนหลาย อันนี้หมดประมาณอยู่ประมาณ300 ถึง 500 บาท ประมาณ500 บาทเด้ หมดมือบ่ตีค่าแรงบ่ตีค่าเสียเวลา คันบรรยายชั่วโมงหนึงได้ประมาณ 2,000 อันนี้เฮ็ดหมดมือมื้อนี้ ประเมินราคาบ่ได้บ่มีผู้ใดเฮ็ดนำได้เฮ็ดยาก แต่ว่าเพื่อการเป็นแบบอย่าง ให้คนอื่นเอาเบิ่งแล้วเอาไปเป็นแบบอย่าง สาเหตุที่เฮ็ดที่นี่
ไอ้ มุ้งนี่กลางไว้มันเฮ็ดหยังครับ
มุงอ้าวเข้ามาเบิ่งใกล้ๆผมอยู่กับ น้องชายจำลองขันแก้ว มุงนี่กลางเพื่อว่าเฮาเฮ็ดเฮาใส่โครงสร้างแหละโครงสร้างนี่ถาวรโครงสร้างถาวรนี่สิใส่หันหน้ามาทางพี่ให้เพิ่นเห็นหน้านำแน่จะเห็นทั้งข้างเลย โครงสร้างนี่สร้างไว้เพื่อให้มันมั่นคงแข็งแรงถาวรได้อยู่ประมาณ3 ปีเป็นอย่างต่ำ ถ้า3 ปีเป็นอย่างต่ำถ้าคิดการพ่นสารเคมีแล้วประมาณอยู่อันนี้ถ้าตีไว้500 บาทโครงสร้างนี่ถ้าคิดเรื่องสารเคมีแล้ว คุ้มค่า1คุ้มค่า2ประหยัด
ประหยัด
3ถ้าเฮาเฮ็ดเพื่อสิรับประทานเองต้นเดียวนี่เฮาได้กินเมื่อปีแล้วก็ป้องกัน รักษาสุขภาพ
มันหมากดกวันเถอะครับอาจารย์
ข้อดีของบักนาวเป็นเกรียงไกรคือหนึ่งมันหมากดกอยู่แล้ว มันหมากดกอยู่แล้วการสิป้องกันแมลงได้ 100% บ่ได้ 100% แต่ว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากว่าข้างล่างยังสามารถบินผ่านเข้าไปได้ ถ้าข้างล่างบินผ่านเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นแมลงที่เข้าไปผสมเกสรก็ยังเข้าไปผสมได้ปกติ อีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่าบักนาวพันธุ์แป้นเกรียงไกรเนี่ยเป็นบักนาวพันธุ์ราคาแพง พันธุ์ราคาแพงหายาก ผู้ใดสิซื้อธรรมดาซ้ำใดซ้ำหนึ่งซื้อว่าได้
แพง
มันแพง มันแพงของดี สิให้ขายถูกๆบ่มีดอกของดีขายถูกบ่มีผู้ใดเชื่อบักนาวคันมันดีคือบ่ขายแพงประมาณโลกมันเป็นจังซี่โลกมันสวนทางเด้คันเอาของดีไปขายถูกโอ้ยบ่เชื่อคันเอาของดีไปขายแพง เชื่อ
เหล้าเลยตีไว้กันครับอาจารย์
เหล้านี่มัน
ตีไว้เพื่อหยัง
ตีไว้อันนี้เป็นกั้นเพื่ออันนี้เพื่อให้ยึดโยง ให้ยึดโยงให้ยึดโยงคือ เนี่ยลักษณะดอกของเขาอ้าวเขามาเบิ่งไกลๆอีกจักนิดเนี่ย ลักษณะดอกจริงสิ ถ้าดอกสิ ถ้าสันนิษฐานว่าติดจัก4-5หน่วยมันสิดกเพราะมันดกแล้วมันสิย้อนมันสิอ่อนมันสิอ่อนเฮาต้องค้ำไว้ ลักษณะนี้เดิมที่เป็นเพียไฟนี่ โดนเพียไฟเขาลั่งแก เพราะเพียไฟเขาลั่งแกแล้วก็ยอดกระกุดกระด้วนกะบ่เป็นหยังเพียไฟบ่เป็นอุปสรรคสำหรับบักนาวเป็นเกรียงไกรก็ยังเฮ็ดให้สามารถออกดอกติดหน่วยได้คือเก่า ข้อดีที่นี่ ลักษณะนี่เป็นบักนาวเปลี่ยนยอดอย่าลืมว่าบักนาวตัวนี้เป็นบักนาวเป็นเกรียงไกรที่เปลี่ยนยอด อายุ1 ปีพอดีครบขวบปีพอดี เดือนหน้าเนี่ยมีหน้าที่ครบขวบปีซึ่งบ่มีบักนาวพันธุ์ไหน ที่เคยทดลองมาของผมนี่อาจจะเป็นบักนาวพันธุ์แรกพันธุ์เป็นเกรียงไกรที่ทดลองมาเป็นบักนาวเปลี่ยนยอดภายใน1 ปีก็สามารถให้ออกหน่วยติดผลได้เพราะฉะนั้นคนที่มีบักนาวพันธุ์ที่ปลูกทั่วไปอยู่แล้วพันธุ์ที่ตลาดบ่ต้องการหรือว่าเป็นพันธุ์ที่บ่ดีสามารถเอาบักนาวพันธุ์เป็นเกรียงไกรนี่เข้าไปเปลี่ยนยอด ภายใน1 ปีก็สามารถให้เฮ็ดให้ติดดอกออกผลได้สบายมากเนี่ยนี่คือวิธีการอีกอย่างหนึ่งของการปลูกบักนาว
ยังคือเศร้าคือบักเน่าเถอะ
เอาพี่น้องครับนี่แหละการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แม้แต่คนที่อยู่ในการบ้านใกล้เลียนเคียงเพิ่นก็ได้เขามาเบิ่งเขามาศึกษาเฮาต้องเอาคนอยู่ใกล้บ้านเฮาก่อนมาศึกษาเรียนรู้เฮาบ่ต้องเอาคนไกลหลังจากนั้นคนไกลค่อยได้มาเบิ่งมีหยังกะสิแบ่งปันไปจังซี่ล่ะครับมื้อนี้4 รอบแล้วมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกรไทยอ่อนนายจำลองขันแก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ